อ้าวพี่น้องเอ้ย หมดเวลา ค่ำแล้วบานนี้พี่น้องมื้อนี้วันออกพรรษาเนาะพี่น้องเนาะวันที่2 ตุลาค่ะ2563เห็นบ่พี่น้อง อีเกิ่งอีเกิ่งพี่น้องงามบ่ มีเมฆจักหน่อยบัง พุ่นเสียงปงปังปงปังพี่น้องมื้อนี้ผู้ใดก็จูดกระโพกเนาะ บูชาพี่น้องยายจิ๋วก็กำลังสิจูดคือกันพี่น้อง แต่ว่าเป็นคนย่านเสียงเอาเบิ่งเพื่อนบ้าน พ่อใหญ่เราจูดแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ ควนกุ๊บ ผู้ใดก็จูดพี่น้องจูดหมดมื้อนี้ หมาย่านนะมื้อนี้พี่น้อง พูน นี่ละพี่น้องการประเพณีออกพรรษา เอาเบิ่งเอา เขาก็จูดนี่คือกันจูดกระโพกพี่น้อง จูดให้มันมีเสียงปงปังปงปังรับเอาโชคเอาชัยเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะยายจิ๋วก็บูชาแล้ว วันนี้ก็ สิจูดเด้พี่น้องมาเนี่ย เอา ลงมือดูบ่าเนี่ย บ่จูดเองดอกพี่น้องพยาน ใส่มือจูดโดยเฉพาะพี่น้อง กระโพกแดง มีโอ่งพร้อมพี่น้องพูดอ่ะ โอ่งหน่วยบักใหญ่เด้อมื้อนี้เดี๋ยวสิจูดให้เบิ่ง รับรองงามพี่น้อง โอ่งแดงโอ่งแดง พ่อใหญ่บ่ธรรมดาตัวนี้ แน่ๆๆคือจูดไก่แท้โอ้ย ผู้ใดย่านอยู่ไก่บ่ได้เด้อ เอาจูด
แป๊บเดียวเตะ กำใช้มือมือบนเหลือ เอา
เดี๋ยวให้มอเตอร์ไซค์เขาขี่ผ่านกันมันให้จุดได้ทุกวัน
เอารอก่อนค่ะ
คิดว่า
จูดกีดปังกันพี่น้องเลย ไปอีกดอกหนึง ทั้งย่านทั้งเบิงพี่น้อง บ่จูดจักเทื่อ อุ้ยป่านจรวดหน้าซ่า เอา
ว้านี่ก็ขึ้นสูงใช่ปะ
ออกมาพี่ ออกมาออกมาน้ำเบียร์จะจุดลูกบอล
เอาวันนี้สิจูดโอ่งบัดนี้พี่น้องให้เบิ่ง
ออกมาน้ำเบียร์จะจุดลูกบอล
โอ้ยลูกบอลเจโอ้ย
ย้อนคุณแบง
น่ากลัว
เอ้ย
โอ้ย บ่ไก่เด้อพุ่นน่ะ
ตกใจวะเนี่ย
จุดไก่นะถ้าไก่นะเบียร์ก็ใส่ถุงส่งไว้แล้วตัว
กูกินข้าวอยู่ตุ้มตุ้ม
เอาจุด อุ้ย
อันนี้แห้งดัง
เอาบัดนี้จุดองค์พี่น้องจุดองค์ สวยงามด้วยองค์บัดเนี่ย พี่น้อง จุดองค์พี่น้องจุดองค์บัดนี้เดี๋ยวทำเบิ่งพี่น้องงามงามงาม
何をしていますかこの
ไม่ยังล่ะ ฟังบ่ออก
ไปก่อนพี่ยังแตก
ถอยจักหน่อยพี่น้องถอยจักหน่อย
ไอ้เหี้ย
สวยงามพี่น้อง องค์หน่วยละ50 บาท สวยงามสวยงามพี่น้อง เอาบัดนี้พี่น้องเป็นอันว่าปีนี้ก็สิ้นสุดเด้อ สิ้นสุดการ ออกพรรษาเทศกาลออกพรรษาเนาะ
ไอ้ลูกสตอรี่เฟซไอ
จ้าขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมนะคะเด้อ
ท่านนั่น
เจอกันคลิปหน้าค่ะเจอกันปีหน้าพร้อมเนาะออกพรรษาค่ะขอบคุณค่ะ